โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา ขอนำเสนอ นวัตกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย SAFEZONE Model นวัตกรรม SAFEZONE Model เป็นนวัตกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ที่ช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา ให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมที่สร้างขึ้น จะต้องช่วยให้ขั้นตอนการดำเนินงานมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผสมผสานการดำเนินงานควบคู่กับระบบ MOE Safety Center เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วในโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา มีความปลอดภัย สามารถเป็น safe zone ของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้โรงเรียนมีระบบและวิธีการดำเนินการด้านความปลอดภัยที่มีคุณภาพ และมีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน 2. เพื่อให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย โดยใช้นวัตกรรม SAFEZONE Model 3. เพื่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย โดยใช้นวัตกรรม SAFEZONE Model ขั้นตอนการดำเนินงาน SAFEZONE Model นวัตกรรมเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียน ควบคู่กับระบบ MOE Safety Center เป็นการออกแบบวิธีการทำงาน โดยประยุกต์หลักการคิดเชิงระบบ โดยมองภาพรวมด้านความปลอดภัยของโรงเรียน ที่ต้องได้รับการแก้ไขและพัฒนาอย่างเร่งด่วน มาวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา เน้นใช้หลักการมีส่วนร่วม โดยได้นำแนวคิดระบบการทำงานวงจรคุณภาพ PDCA ซึ่งเป็นแนวคิดที่เน้นให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบ และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานของนวัตกรรม SAFEZONE Model ดังนี้ Search ค้นหาและสำรวจ โรงเรียนปราสาทเบงวิทยาได้มอบหมายให้งานอาคารสถานที่กลุ่มบริหารทั่วไปดำเนินการค้นหาจุดเสี่ยงของโรงเรียน ตามขอบข่ายความปลอดภัยทั้ง 4 กลุ่มภัย ที่ต้องได้รับการดำเนินการด้านความปลอดภัยอย่างเร่งด่วน เพื่อนำเสนอเข้าที่ประชุม ร่วมหารือแนวทางการดำเนินงานในลำดับต่อไป Arrangement เตรียมความพร้อม ประชุมวางแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของโรงเรียน โดยผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันจัดลำดับความเสี่ยงที่ต้องดำเนินการป้องกันและแก้ไขอย่างเร่งด่วน จากนั้นแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย กำหนดบทบาท หน้าที่ของคณะกรรมการ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน และประสานความร่วมมือไปยังภาคีเครือข่าย Fix แก้ปัญหา ลงมือแก้ปัญหาตามลำดับความเสี่ยงที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ให้ครอบคลุมขอบข่ายความปลอดภัยทั้ง 4 กลุ่มภัย เริ่มจากกำหนดพื้นที่ควบคุมความปลอดภัย และจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย การสำรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงด้านสุขภาวะ การป้องกันโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา การป้องกันไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ สุรา สารเสพติด และอบายมุขทุกชนิด การป้องกันการใช้ความรุนแรงในโรงเรียน และการคัดกรองนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และมีฐานะยากจน ให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน Educate ให้ความรู้เพิ่มพูนประสบการณ์ โรงเรียนปราสาทเบงวิทยาร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านความปลอดภัย ให้ครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มภัย แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยบูรณาการเนื้อหาด้านความปลอดภัยในรายวิชาต่างๆ เพื่อเป็นการปลูกฝังมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ทุกคนเกิดจิตสำนึก และตระหนักถึงความปลอดภัยแก่ตนเองและผู้อื่น Zero ลดจุดเสี่ยงให้เป็นศูนย์ คณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ได้ดำเนินการตามมาตรการปราบปราม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในโรงเรียนกรณีเกิดเหตุ โดยมีแนวทางการจัดการอย่างรวดเร็ว มีการจัดตั้งคณะกรรมการเคลื่อนที่เร็ว มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้าโรงเรียนและบนอาคารเรียน ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงบริเวณก่อนทางขึ้นอาคารเรียน นอกจากนี้ยังมีการนำระบบ MOE Safety Center มาใช้เพื่อเป็นช่องทางในการรับแจ้งเหตุ โดยมั่นใจว่าการปฏิบัติงานตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปรามนั้น จะช่วยลดจุดเสี่ยงด้านความปลอดภัยของโรงเรียนปราสาทเบงวิทยาให้เป็นศูนย์ได้ Observe ตรวจสอบความเรียบร้อย คณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัยแต่ละฝ่าย จะเป็นผู้รวบรวมและจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัย ในขอบข่ายงานของตน และรายงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งมีหน้าที่กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานตามระยะเวลาที่กำหนด Network ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตประเมินผลการทำงาน โรงเรียนจะเน้นใช้ช่องทางสื่อออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ต เป็นช่องทางหลักในการกำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของโรงเรียน ใช้ข้อมูลที่ได้รับแจ้งเหตุในระบบ MOE Safety Center มาสรุปเป็นข้อมูลและรายงานผลการดำเนินงาน ต่อผู้บริหารสถานศึกษา สำรวจความพึงพอใจที่มีต่อการดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการดำเนินการ และจัดเก็บข้อมูล Evaluate สรุปและประเมินผล นำข้อมูลการสำรวจความพึงพอใจ ผลการประเมินการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัยจากผู้บริหารสถานศึกษา และนำผลลัพธ์ที่ได้ไปกำหนด ปรับปรุง และพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผลจากการประเมินจะช่วยยืนยันประสิทธิภาพของนวัตกรรม SAFEZONE Model ว่าเป็นระบบและวิธีการดำเนินการที่สามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียนได้จริง ผลการดำเนินงาน จากการออกแบบและใช้นวัตกรรม SAFEZONE Model นวัตกรรมเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียน ร่วมกับระบบ MOE Safety Center นั้น ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงแนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยที่ดีขึ้น แบ่งออกเป็น 3 ด้านดังนี้ 1. ด้านสภาพแวดล้อมและบริบทของโรงเรียน 2. ด้านการตระหนักและรับรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น 3. ด้านความรู้สึกพึงพอใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ในโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ นวัตกรรม SAFEZONE Model จะสำเร็จไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือและความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่าย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ ผู้บริหาร ครู และบุคลากร เป็นส่วนสำคัญในการร่วมกันกำหนดแนวทางการดำเนินการตามโครงการ นักเรียน นำโดยสภานักเรียน เป็นผู้ให้ความร่วมมือในการช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัยของทุกคนในโรงเรียน และนักเรียนคนอื่นๆ ก็สามารถเป็นผู้แจ้งเหตุความไม่ปลอดภัยในโรงเรียน ผ่านระบบ MOE Safety Center ได้ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ให้ความเห็น ข้อเสนอแนะ ให้คำปรึกษา และให้ความร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดี ในการดำเนินการด้านความปลอดภัยของโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ให้ความร่วมมือในการช่วยกำกับดูแลนักเรียน ในระหว่างที่อยู่นอกโรงเรียน และร่วมแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน อีกทั้งยังให้ความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่จัดขึ้นในโรงเรียนเป็นอย่างดี หน่วยงานหรือองค์กรภายนอก อาทิเช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกาบเชิง สถานีตำรวจภูธรอำเภอกาบเชิง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกาบเชิง เทศบาลตำบลกาบเชิง ให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้านงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการด้านความปลอดภัยครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มภัย ให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนปราสาทเบงวิทยาเป็นอย่างดี
จากการใช้นวัตกรรม SAFEZONE Model นวัตกรรมเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียนร่วมกับระบบ MOE Safety Center ทำให้โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา มีผลงานเชิงประจักษ์ และได้รับรางวัลดังนี้
โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ปีที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน
รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย MOE Safety Center การคัดเลือกนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก การคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2565 รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามโครงการสพม.สุรินทร์ โรงเรียนสวยน่าอยู่
เพราะนักเรียนถือเป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา ทางโรงเรียนจึงสร้างมาตรการความปลอดภัย และเกิดโครงการสถานศึกษาปลอดภัยขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้รับความคุ้มครอง ความปลอดภัย และการช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย และเกิดการพัฒนารอบด้านอย่างเหมาะสม